สวัสดีครับสวนองุ่นภูพิชชาครับ มาดู หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งหรือเราปรุนกิ่งได้ เจ็ดวันนะครับวันนี้วันที่แปดนะครับถือว่า เราตัดแต่งกิ่งมาเจ็ดวันนะครับ เช้าวันที่แปดเรามาดูว่าสภาพของ การแตกตาขององุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมี ตาเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ ซึ่งในระยะนี้เรายังมองไม่เห็นช่อดอกนะครับ ก็คือจะมีตาที่แตกออกมาชุดแรก ก็เริ่มที่จะ ปริ กลางออกมานะฮะ กลางใบออกมา เราพอจะมองเห็นได้ ว่า ในลักษณะยอดที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ก็จะมี จำนวนจำนวนยังไม่เยอะนะครับในเจ็ดวัน สำหรับการแตกตาขององุ่นนะฮะก็ยังมีตาที่ยังไม่แตกอีกหลายๆหลายหลายๆกิ่งหลายๆตานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงของการปริตาเริ่มแตกออกมานะ มีคำถามอยู่หลายๆคำถามสำหรับในช่วงที่ การดูแลองุ่นในช่วงที่ หลังจากเราตัดแต่งกิ่งว่าเราจะจะ ดูแลยังไงนะครับ คือองุ่นที่ผมตัดแต่งกิ่งช่วงนี้เป็นองุ่น ที่ตัดแต่งในช่วงเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้น ในโซนของภาคใต้นะครับจะเป็นช่วงหน้าฝน ที่มีฝนอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ บนสันร่องนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีการรดน้ำนะครับก็คือจะเก็บกวาด กิ่งใบที่เราตัดออกมานะครับ เอาออกไปให้หมดนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่เป็นที่หลบซ่อนของพวกหนอนแมลงต่างๆ แล้วก็ทำความสะอาดสันร่องเสร็จนะครับตอนนี้ ทางดินนะครับยังไม่ให้ปุ๋ยยังไม่ให้น้ำด้วยสภาพที่ภาคใต้เป็นหน้าฝนเพราะฉะนั้นความชื้นในดิน ก็ยังมีอยู่นะครับ ด้วย ด้วยการสังเกตก่อนหน้านี้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วก็จะ ถ่ายให้เห็นในช่วงที่ เราตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับในวันที่สองยังมีน้ำหยดที่ปลายกิ่ง ที่รอยแผลที่เราตัดนั่นหมายความว่า องุ่นยังมีน้ำเพียงพอนะครับ อันนี้ต้องต้องไปปรับใช้นะครับจะเป็นสูตรตายตัวไม่ได้ ต้องไปปรับใช้สำหรับพื้นที่ของท่านในแต่ละในแต่ละในแต่ละพื้นที่ แต่ ถ้าเป็นองุ่นที่อยู่นอกโรงเรือนก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือจะขอคุยในส่วนที่เป็นองุ่นโรงเรือนนะครับเพราะว่าเราสามารถควบคุมน้ำควบคุมความชื้นในดินได้ บริเวณ ร่องกลางนะครับของโรงเรือนก็คือจะเป็นคูน้ำเพราะฉะนั้น ในช่วงหน้าฝนเนี่ยครับความชื้นในดินยังมีอยู่ น้ำที่เกิดจากฝนตกทุกๆวัน นะครับ ฝนตกทุกๆวันก็จะมีน้ำที่ ซึมผ่านเข้าไป ในดินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมยังไม่ไม่ให้น้ำเพราะ ความชื้นยังเพียงพอ แต่สำหรับท่านที่ตัดหน้าแล้งก็ต้องดูนะครับต้องดูสภาพของ อพวก หญ้าเล็กๆที่อยู่บนสันร่องของเรา ว่ามีเหี่ยวมีอะไรไหมก็ต้องสังเกตนะครับ อันนี้ดูสภาพของหญ้าต้นเล็กๆนะครับก็ยังยังไม่เหี่ยว นะครับด้วยสภาพของ อ ความชื้นในช่วงที่มี มีฝนนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะตายตัวไม่ได้นะครับว่าจะ รดน้ำในวันในวันไหนหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่ง นะครับแต่อันเนี้ยเป็นไกด์ เป็นแนวทางได้ในช่วงที่ ในช่วงที่เราตัดแต่งองุ่นในช่วงหน้าฝนนะครับ สำหรับใน ในในช่วงของการดูแลการให้ปุ๋ยนะครับก็ยังไม่ไม่ให้ตั้งปุ๋ยตั้ง ตั้งปุ๋ยทางดินและปุ๋ยทางใบเพราะว่าองุ่นยังไม่ได้เริ่มแตกยอดออกมานะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์แบโกปอนะครับแบโกปอ กิ่งจะยาวนะครับกิ่งจะยาวกว่าบิวตี้นะครับที่เดินผ่านมาเมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็ต้นใหญ่ๆกว่า ก็เริ่มแตกตาออกมาแล้วเหมือนกันนะครับเริ่มแตกตาออกมานะ เป็นตาเล็กนะครับ ก็การตัดแต่งกิ่งอันนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งเรื่องตัดแต่งกิ่งบางครั้งผมจะตัด ไว้แค่ตาเดียวสองตาเพราะว่า กิ่งมันเล็กแล้วเราดูแล้วว่า ตาดอกเนี่ยจะไม่มีก็เลยตัดสั้นเพื่อที่จะให้ ให้เขาแตกยอดแตกแขนงใหม่เพื่อที่จะเลี้ยงแขนงใหม่นะครับ การตัดแต่งกิ่งองุ่นเราก็ต้องดูในสภาพของความสมบูรณ์ของกิ่งแต่ละกิ่งด้วยว่าถ้าเป็นกิ่งใหญ่เราก็สามารถที่จะตัด ดูที่ตาที่มีลักษณะสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเป็นกิ่งเล็กเราก็อาจจะตัดสั้นนะครับ นะเหมือนอย่างกิ่งนี้กิ่งเล็กนะครับเราก็ตัดสั้นแค่ตาสองตาสามตานะครับ เพื่อที่จะให้องุ่น แตกยอดออกมา มียอดที่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ส่วนถ้าเป็นกิ่งที่ มีขนาดพอเหมาะก็อาจจะยาวนิดนึงสำหรับแบล็คโอปอนะครับก็เริ่มแตกตาออกมานะครับ การให้ปุ๋ยทางใบนะครับจะให้เมื่อองุ่นแตกตาออกมา กลางใบนะครับก็คือ นะเดี๋ยวนะจะให้ดูลักษณะของยอดที่ ถ้าองุ่นของเรามียอดประมาณนี้นะฮะมียอดประมาณนี้ที่ ที่ที่มียอดประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นนะครับเราถึงจะเริ่มให้ปุ๋ย ที่มี กลุ่มของสังกะสีอยู่ด้วยเพื่อที่จะให้องุ่น ไม่แตกยอดไม่ ยอดขององุ่นจะไม่โตเร็วจนเกินไปนะครับอันนี้ลองดูนะครับอันนี้สังเกตดีๆจะมีช่อดอกอยู่ด้วยนะครับอันนี้เป็นตาชุดแรกที่แตกออกมานะฮะก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าองุ่นน่าจะมี ช่อดอก พอสมควรนะครับ เท่าที่ดู ดูลักษณะของแป๊กโอปอจะแตกตาเร็วกว่า บิวตี้นะครับ แล้ว ยอดของ แบล็คโอปอนะครับที่แตกออกมาใหม่ ต้องพยายามให้เป็น ยอดสีขาวนะครับถ้าเป็นยอดสีแดง จะจะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของยอดมากเกินไปเพราะฉะนั้นก็คือการใช้ปุ๋ยที่ผมใช้ก็คือ นูเทค ซูเปอร์ เค นะครับเพื่อที่จะเข้ามา ช่วยยับยั้งไม่ให้เขาโตจน เขาทำให้ดอก ช่อดอกที่จะออกมาด้วยฝ่อนะ นะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับในช่วงที่เราดูแล นะครับขอเล่านิดนึงว่าหลังจากขั้นตอนหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งก็คือ ฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่มีปัญหาของผมก็คือต้นที่ มีเปลี้ยหอย ลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เพิ่งจะเห็นตอนที่ กำลังจะพรุนนะฮะ ก็คือเปลี้ยหอยเนี่ยจะเกาะเต็มตามลำต้นนะครับ อันเนี้ยเราต้องใช้ยาที่กำจัด นะครับกำจัดเพื่อที่จะให้เพลี้ยพวกนี้ ไม่ไม่ไม่เจริญต่อให้มันตายหลังจากนั้น เมื่อตอนที่องุ่นแตกตามาเนี่ยยอดขององุ่นจะไม่เสียหายนะ หลังจากที่เราล้างตาก็คือฆ่าพวกเพลี้ยพวกอะไรพวกนี้เสร็จแล้ว วันที่สามเราก็จะฉีดพ่นดอแม็กนะครับในอัตราที่ ประมาณหนึ่งร้อย กรัมเด้อโทษทีหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็คือฉีดพ่นหรือบางบางท่านก็อาจจะใช้วิธีจุ่มตาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะการใช้ของแต่ละท่านนะครับ ลักษณะ แบบนี้พอถึงวันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยตาชุดแรกก็จะแตกออกมานะครับก็ เราจะมองเห็นได้ในระดับ ประมาณนี้นะฮะอาจจะ สามารถมองเห็นตาดอกได้นะครับตาดอกได้ในชุดแรกนะครับอันนี้คือชุดแรก ส่วนชุดชุดที่สองก็ก็จะเริ่มเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้ นะครับเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้ อันนี้คือชุดที่สอง แต่ชุดแรกนี่จะมีน้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชุดที่สอง แล้วลักษณะสีใบสียอดก็สังเกตได้ว่าจะไม่แดงจนเกินไป นะครับถ้ายอดแดงเกินไปก็อันตรายอยู่นะฮะอันตรายสำหรับการที่ จะทำให้องุ่นไม่มีดอกนะฮะ อันนี้ก็ เป็นยอดที่ออกมาในชุดแรกๆนะครับ สำหรับคำถามเรื่องการให้น้ำนะฮะก็จะตอบได้ประมาณนี้ซึ่งจะต้องพิจารณาสำหรับพื้นที่ด้วยแล้วก็ในช่วงจังหวะ ที่เป็น หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ อันนี้คือคือต้องต้องมาดูว่าเราตัดแต่งกิ่งในช่วงไหนการให้น้ำจะเป็นยังไง ต้องประเมินจากสภาพของอากาศในแต่ละช่วงด้วยนะ เพราะฉะนั้นการ ดูแลองุ่นนะครับ จะบอกเป็นสูตรตายตัวไม่ได้แต่ต้องดูไปตามลักษณะของ สภาพอากาศในแต่ละช่วงนะครับ สำหรับการ ดูแลองุ่นในช่วงหลังจากการตัดแต่งกิ่งนะครับก็มีขั้นตอนไม่มากนะครับในช่วงนี้ยังมีไม่มาก หลังจากนี้อาจจะเยอะขึ้นนะครับ ในเรื่องของการ ปลูกองุ่นนะฮะฝากกดติดตาม ช่องสวนองุ่นภูพิชาด้วยนะครับเพราะว่าจะจะ พยายามที่จะทำคลิปออกมาเป็น คลิปแบบนี้นะครับในแต่ละขั้นตอนเพื่อที่จะให้ท่านได้เรียนรู้ว่าการปลูกองุ่นการดูแลองุ่นในแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับขอบคุณมากสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับช่องสวนองุ่นภูพิชาเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ